สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาขออนุญาตนำเสนอนะครับนำเสนอ วิดีทัศน์นะครับ ที่ เป็นข่าวที่กำลัง มาเป็นกระแสมาในปัจจุบันนะครับ เราก็ขออนุญาตมาติดตาม ตามกระแสกับเขาบ้างนะครับ ตามกระแสกับเขาบ้าง กระแสที่กำลังมาแรงอยู่ในปัจจุบันนั้นก็คือกระแส การสู้รบนะครับ สงคราม 5 วันระหว่างไทยกัมพูชาตามแนวชายแดน ทางภาคอีสานตอนใต้นะครับ หรือทางภูมิภาคกองทัพภาคที่ 2ของประเทศไทยนะครับ แต่ว่าในการตามกระแสวันนี้ผมไม่ได้ตามกระแส ไม่ได้ที่จะมา พูดถึงข่าวการสู้รบนะครับ แต่ว่าจะขออนุญาตมาพูดถึง แหล่งข่าวนะครับ แหล่งข่าวที่ไปที่มาของข่าวสารที่กำลังโด่งดังอยู่ทุกวันนี้ นะครับ นั่นก็คือ ขออนุญาตกล่าวถึงบุคคลที่3นะครับ บุคคลท่านนี้กำลังมาแรงในปัจจุบันนะครับ ขออนุญาตพาดพิงท่านในทางที่ดีหน่อยละกันนะครับ จึงได้นำประวัติของท่านมาบอกกล่าว เล่าต่อให้พวกเราได้รู้จักกันนะครับ ได้รู้กันนะครับ นั่นก็คือ นักข่าวอาวุโสสายทหารนะครับ ผู้หญิงแกร่งคนนี้นะครับ คุณวาสนานาน่วมนะครับวาสนานาน่วม หรือหลาย ๆ คนเรียกว่าพี่เล็กพี่เล็กนะครับ คุณวาสนานาน่วมเนี่ยเธอถือว่าเป็นผู้หญิงแกร่งคนหนึ่งนะครับ ในยุคปัจจุบันนะครับ ข่าวต่างๆที่ออกเกี่ยวกับทหารบางทีออกมาก่อน สายข่าวออกมาก่อนสื่อของทางทหารก็มีนะครับ บางทีมีการ เจาะลึกนะครับ เจาะลึกไปถึงฝ่ายตรงข้าม อันนี้ก็เป็นความโดดเด่นของเธอ ในช่วงหนึ่ง เราลองมาดูประวัติของเธอนะครับคุณวาสนานาน่วมเนี่ยเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2512 นะครับ ปัจจุบันก็อายุถ้านับถึงปี 58เนี่ยก็ อายุ56 นะครับ ก็ยังไม่ถือว่าแก่นะ ในวงการธุรกิจเนี่ยถือว่า เป็นยุคทำงานนะครับ เป็นยุคทำงานนะครับ คุณเล็กวาสนานาน่วมเนี่ย เป็นคน เกิดที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ โดยกำเนิดนะบิดาของท่านก็เป็นข้าราชการนะครับ ในวัยเด็กนะครับในวัยเด็กถึงมีการย้ายโรงเรียนตามบิดานะครับ จบมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ ตอนต้นที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย จังหวัดนนทบุรีนะครับ ส่วนม.ปลายก็จบที่ สาธิตสวนสุนันทานะครับ จากนั้นมาก็ เข้าศึกษาปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ คณะ วารสารศาสตร์นะครับสาขาหนังสือพิมพ์นะครับ ได้รับเกียรตินิยมอันดับ2นะครับเป็นนิสิตเกียรตินิยมอันดับ2แล้วก็มาต่อ ปริญญาโทนะครับสาขารัฐศาสตร์การเมืองการปกครองนะครับ ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่เดิมนะครับ ท้ายที่สุดนะครับก็เธอก็ได้เข้า อบรมนะครับในหลักสูตร ในวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือเป็นที่รู้จักกันในนามของวปอนะครับวปอนะครับรุ่นที่67นะครับรุ่นที่67ซึ่ง อบรมในปีนี้นะครับอบรมในปีนี้ไม่ทราบว่าจะเป็นรุ่นเดียวกัน กับ อุ๊งอิ๊งหรือเปล่านะ การทำงานที่โดดเด่นนะครับก็เป็นนักข่าวสายทหารนะครับนักข่าวสายทหารเธอเริ่มทำงานสายนี้มาตั้งแต่ เป็นนักข่าวมาตั้งแต่ สมัย เรียนอยู่ ปี3นะครับปี3นะครับ การทำงานนะครับเธอเริ่มจาก สำนักงานของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับหนังสือพิมพ์แนวหน้าเคยจัดรายการวิทยุ นะครับ CNN นะครับทาง 105 เมกะเฮิรตซ์นะครับเมกะเฮิรตซ์นะครับ ต่อมาก็มาอยู่ในข่ายของ หนังสือพิมพ์ The Nation นะครับ ปัจจุบันก็ยังอยู่นะครับยังเป็นนักข่าวสาย ทหารนะครับอยู่ในสำนักพิมพ์ ของบางกอกโพสต์นะครับบางกอกโพสต์นะครับ บางกอกโพสต์ ความโดดเด่นนะครับของคุณวาสนาน่วมเนี่ยคุณวาสนานาน่วมเนี่ยนะครับก็คือ เจ้าของนะครับ
ฮะ
หนังสือนะครับหนังสือ
โลโก้เดิมที่ไหน
ใน นามของ ลับลวงพรางนะครับ
เป็นโลโก้แบบ
ลับลวงพรางก็ เป็นที่กล่าวขานโด่งดังกันทั้งประเทศแล้วก็เป็นวลีเด็ด ที่ใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนะครับในยุค ปฏิวัติต่างๆก็ถูกนำมากล่าวนะครับวลีนี้ ตลอดเวลานะครับ คุณวาสนานาน่วมเนี่ยในภาพที่ผม เห็นในภาพที่ผมรู้จักเนี่ย เธอเป็น
9,200เหรอ
ผู้หญิง ชุดดำ <laughs> ผู้หญิงชุดดำคนหนึ่งนะครับ แม้กระทั่ง การ ให้สัมภาษณ์หรือว่าการทำข่าวต่างๆของเธอเนี่ย นะ เราจะเห็นเธอแต่งชุดดำตลอด ชุดดำผมยาวแว่นตาดำให้สัมภาษณ์เนี่ย เธอก็จะอยู่ในสไตล์ของเธอนะครับ ก็ขออนุญาตนำมา พูดนำมาเล่าขานให้พี่น้องหลายๆคนนะครับ ที่ ชื่อเธอโดดเด่นขึ้นมานะครับ ส่วน ในทางที่ ขัดหูขัดตาประชาชนนะครับ ด้านลบ มันก็มีบ้างนะครับ แต่เราไม่กล่าวถึงนะครับ เราขอกล่าวถึงในสิ่งที่เราเห็นว่ามันโดดเด่นนะครับ เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนนะครับ มุมมองที่ไม่ดีเราก็ยังไม่ได้กล่าวถึงนะครับ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ ก็ ขอเอาเป็น สรุปเป็นสาระสั้นๆนะครับ สาระสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเธออยู่ในกระแสเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันนะครับ สำหรับผมนะครับ จ่ากันคนส่องผีนะครับ ขอนำเสนอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ฝาก ส่องผี Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม